ในค่ำคืนนี้ก็ครบรสนะคะ มีทั้งเรื่องราวน่ายินดี
ค่ะ
แล้วก็ข่าวแซ่บๆในประเทศต่างประเทศด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะคะ กับเรื่องราวดีๆของบริษัทดาราวิดีโอกับการจัดพิธีไหว้ครูนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาเลขยอดนิยม 9 นาฬิกาเวลาที่เอาฤกษ์เอาชัยนะคะของบริษัทดาราวิดีโอจำกัด และบริษัทในเครือค่ะ จัดพิธีไหว้ครูประจำปี 2557 เพื่อรำลึกถึงบุญคุณของครูบาอาจารย์และเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองและอาชีพนักแสดงนะคะ ที่โรงถ่ายลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนำทีมโดยหัวเรือใหญ่ค่ะ อย่างอารังไพรัตน์สังวริบุตร และลูกศิษย์ลูกหาในวงการอาทิตย์คุณสรพงษ์ชาตรีนะคะ คุณจาซอนป่านทอทอง แอมปติญญาและอีกหลายสิบชีวิตนะเข้าร่วมพิธีนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ถ้าเกิดมีเวลาก็มาทุกปีเลยค่ะ ก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆ เลยค่ะ แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเป็นดาราเป็นศิลปินก็ต้องเป็นศิษย์มีครูค่ะ ก็วันนี้ก็เลิกดีค่ะ ก็ได้มา ครอบครูค่ะ ที่จริงแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อค่ะ แต่สำหรับหนูเนี่ยคิดว่าเหมือนกับว่า หนูเชื่อนะ หนูเชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นศิษย์มีครูค่ะ
ก็ดีครับได้มาพบปะพี่น้องนะครับนักแสดงที่ไม่เคยได้ร่วมงานกันตั้งนานแล้วแล้วก็เหมือนมาเจอพี่น้องแล้วครับวันรวมญาติครับก็ไม่ได้ขออะไรครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันแค่นี้ครับ ผมว่าเรื่องการงานครูเขาก็เสริมอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ตั้งใจครูที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเองด้วยครับวันนี้เราก็มาเสริมทำบุญสิริมงคลกับ3ค่ายก็มี3เสียนดาราวิดีโอแล้วก็ดีด้าครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่ดีสำหรับวงการบันเทิงนะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้ชีวิตแล้ว ดารานักแสดงยังได้ตระหนักรู้ถึงบุญคุณของครูด้วยค่ะ
ก็เป็นการแสดงความเคารพแล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้กับศิลปินนักแสดงด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะก็สร้างผลงานละครดีๆกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ